ตัวนี้นะคะจะเป็นก้ามเบรคหน้าหลังนะคะของ ISUZU SUPER ELF นะคะ ก็ S250 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะ จากจุดไหนนี้นะคะ ยึดจากจุดนี้เลยนะคะ มายึดที่จุดนี้นะคะ จะได้ 25 เซนนะคะ แล้วก็ความโค้งนะคะผ้าเบรกเริ่มจากจุดนี้เลยนะคะ 33 นะคะ 33 เซน